สีรลีเกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่หัวข้อวันนี้นะครับเงินเดือน1 3 7 5 0บาททำงานมา26ปีเกษียณอายุนะครับได้รับเงิน1 8 8 2 2 0บาทแน่นอน100%ถามว่าใครได้บ้างนะครับเงื่อนไขเป็นอย่างไรและใครเป็นคนจ่ายคลิปนี้เราจะดูอย่างละเอียดแล้วเกษียณแล้วได้อะไรอีกนอกจากเงิน1ส8 0ยังมีอีก ให้ดูมากมายฝากกดไลค์กดซับสไคร b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจใด้วยนะครับใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมีดังต่อไปนี้1ในกรณีกําหนดการเกษียณนะครับอายุก่อนครบ60ปีถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะเพราะบางบริษัทนะครับให้เกษียณได้5-5ก็สามารถ ทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย55า,าคุณก็ยื่นขอกเกษียณได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะสในกรณีกําหนดการ,กรเกษียณอายุเกินกว่า60ปีบริบูรณ์นะครับหรือไม่ได้มีการกําหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิขอกเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ60ปีขึ้นไปและให้มีผลเมื่อครบ30วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอกเกษียณคือถ้าในสัญญาจ,จ้างไม่มีระบุ นะครับว่ากเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้60ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการกเกษียณแล้วนะครับก็สามารถที่จะขอยื่นกเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับผิดกฎหมายนะเพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีกเกษียณอายุงานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกันเรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ 120วันแต่ทํางานไม่ครบ1ปีได้รับเงินชดเชย30วันครบ1ปีแต่ไม่ครบ3ปีนะครับได้รับเงินชดเชย90วันครบ3ปีแต่ไม่ครบหกปีได้รับเงินชดเชยร้อวันครบ6ปีแต่ไม่ครบ10ปีได้รับเงินชดเชยสองยสี่วันครบ10ปีแต่ไม่ครบยีปีได้รับเงินชดเชย300วันครบ20ปีขึ้นไปนะครับได้รับเงินชดเชย400วันเลยทีเดียว เงินเดือนนะครับ1 3 7 5 0บาททำงานมา26ปีวิธีการคำนวณก่อนอื่นเราต้องแปลงค่าจ้างนะครับเงินเดือนให้เป็นค่าจ้างรายวันวิธีการก็เอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ12หาร365วัน13,750บาทคูณ12หาร365วันเท่ากับเงินรายวัน452บาท5สตางค์ 26ปีได้400วันนะครับรับไปเต็มๆเลยคำนวณเงินชดเชยหลังเกษียณ452บาท5สตังค์นะครับคูณ400เท่ากับ1 8 8 2 0บาทรับไปเลยนะครับนอกจากเงินก้อนนี้ที่นายจ้างจะเป็นคนจ่ายให้กับเรานะครับยังมีเงินก้อนอื่นๆอ,อ,อีกนะครับเรามาดูกันเมื่อเรากรเกษียณน,นะครับมันจะมีเงินที่เราสามารถจะได้รับ ได้นะครับดังต่อไปนี้ 1. เงินเกษียณอายุนะครับจากที่ทํางานสมมุติเราทํางานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับเราก็ได้รับไปเลยเงินเชยก้อนนี้นะสงเงินประกันสังคมนะครับเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบําเหน็จบํานาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้วถ้าค,คุณส่งเงินสมทบมาครบ180เดือนได้รับบํานาญ ส่งไม่ครบ180เดือนได้รับบําเหน็จชราภาพบําเหน็จก็คือเงินก้อนบํานาญคือเงินต่อเดือนทุกๆเ,เท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตแล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับที่จะได้รับนะครับถ้าคุณอายุ60คือเงินเกษียณเ,เงินผู้สูงอายุนะครับตอนอายุ60ยืดรับได้เลยอีกก้อนหนึ่งถ้าบริษ,ษัทคุณนะครับหรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับคุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะเงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ provident fund คือเงินที่เ,เงินที่นายจ้างจะหักนะครับหักคุณทุกทุกเดือนแล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นหักเดือนละพันส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไปพันหนึ่งใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีกพันหนึ่งแล้วพอเข้าเงื่อนไขนะครับอย่างเช่น ทำงานมาครบ5ปีหรือ10ปีนะแล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออกคุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน p r o v i d e เ t Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อนมาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายหลายส่วนเลยเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบการเปลี่ยนสถานพยบาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชลาภาพบำเหน็จบำนาญน,นะครับแจ้งประสบ อุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตา3า3เนะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e s e l service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิบทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักง,งานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ดทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยข้อบุตรสงเคราะห์บุตรทุกพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับหรือแม้กระทั่งประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับธนตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคดบุตรนะครับก็จะมีฝากคันตามเกณฑ์ค่าคอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียวหรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบริก ประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบริกว่างงานในปี65นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชลาภาพมาตาา3 3 3 9ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชลาภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่เพลย์ลิสต์นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่เพลย์ลิสต์นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่เพลย์ลิสต์ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ